สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมนะขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลครับสำหรับกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะที่ยังตกค้างอยู่นะครับที่ยังไม่ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับวันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าซึ่งหลายท่านก็รับทราบอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคมในส่วนของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เนี่ยนะครับเปิดให้ผู้ทบทวนสิทธิ์ยื่นนะฮะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็มีการนะครับปรับปรุงในส่วนของเว็บไซต์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ยังเหลืออยู่ในการเยียวยา เจ็ดพัน บาทนะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับว่ามีความคืบหน้าและอัปเดตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราพูดถึงในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ณ ปัจจุบันนี้คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับถ้าท่านเข้าไปในเว็บไซต์นี้เนี่ยนะครับซึ่งหน้าตาของเว็บไซต์จะมีการอัปเดตนะครับจริงๆมันจะมีสี่ปุ่มนะครับท่านแต่ว่ามันหายไปแล้วหนึ่งปุ่มนะนั่นคือปุ่มสีส้มนะครับเพราะนั้นเหลือแค่สามปุ่มก็คือปุ่มสีน้ำเงินนะฮะตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะครับแล้วก็ปุ่มสีชมพูก็คือสละสิทธิ์นั่นเองนะครับสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมนอกเหนือจากปุ่มที่หายไปนะครับท่านถ้าเราสังเกตเนี่ยในส่วนของข้อความนะครับที่เขียนคำว่าโครงการเราชนะแล้วก็บอกว่าสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับสูงสุดเดิมทีเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น เจ็ดพัน ปัจจุบันนะครับล่าสุดนี้นะครับอัปเดตเป็น เก้าพัน บาทแล้วนั่นก็หมายความว่านะครับกลุ่มที่เคยได้ เจ็ดพัน มาแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ สองพัน บาทเพราะฉะนั้น เจ็ดพัน บวก สองพัน เป็น เก้าพัน บาทนี่คือที่มาที่ไปของตัวเลขที่อัปเดตบนเว็บไซต์ล่าสุดนี้นะครับผมท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบและก็ดูได้นะครับในขณะเดียวกันครับในเว็บไซต์นี้เนี่ยนะครับถ้าท่านเลื่อนไปด้านล่างสุดเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งปันนะกลุ่มผู้ที่นะครับต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับหรือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะฮะว่ามีการแจกแจงการจ่ายเงินเป็นตารางรอบของการลงทะเบียนการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็การซึ่งได้รับเงินวันไหนอย่างไรนะก็มีการแจกแจงหลายๆรอบนะครับแต่ที่เหลืออยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเหลือตรงไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการอัปเดตเช่นเดียวกันนะถ้าท่านเข้ามานะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็เข้ามาที่นะครับบัญชี G-Wallet ของท่านนะครับเวลาท่านกดเข้ามาแล้วเนี่ย ใครที่ได้สิทธิ์นะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับเมนูเราชนะนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะเออนะครับผมก็ยังเป็นสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพไม่เกิน เจ็ดพัน บาทอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะมีการอัปเดตเมื่อไหร่อย่างไรและเมื่ออัปเดตแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับผมนะก็มีเมนูเดียวที่แสดงอยู่นะครับแล้วถ้าท่านกดคำว่าใช้สิทธิ์นะฮะปุ่มสีน้ำเงินตัวนี้มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการอัปเดตแล้วนะครับก็คือว่าได้รับสิทธิ์นะครับรายสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทรวม เก้าพัน บาทยอดสะสมใช้จ่ายได้ตลอดโครงการนะครับนี่ก็เป็นลักษณะที่มีการอัปเดตจากเดิมเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับคือ เจ็ดพัน บาทนะครับท่าน นี่ก็เป็นการอัปเดตและก็เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่มีการอัปเดตตัวเลขแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังที่มีการอัปเดตตัวเลขเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าท่านกดไปในส่วนของรายละเอียดการรับสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีตารางสองสัปดาห์เกิดขึ้นนะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับอันนี้เอามาอัปเดตให้ก่อนว่าเว็บไซต์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเพื่อให้กับทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพถึงความเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็รองรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในการเยียวยานะครับช่วงของเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนตามลำดับนะครับผมเอาละวันนี้ที่เราจะแบ่งปันและอัปเดตนะครับก็คือกลุ่มนี้นะกลุ่มที่เรียกว่านะกลุ่มสำหรับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับวงเล็บกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหน้าตานี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับท่านซึ่งเมื่อวานนี้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติต่างๆเนี่ยแล้วท่านไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับคือ สิบสาม พฤษภาคมสิ่งที่จะต้องทำต่อไปนะครับในกลุ่มเหล่านี้ก็คือว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยนะครับท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับเพื่อจะได้รับผลว่า ในการที่ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเนี่ยนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับผมอันนี้แยกออกจากกันนะนะครับในส่วนของเยียวยาต่อเนื่องอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เป็นสิ่งที่เขายังไม่ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็ยังตกค้างและหลงเหลืออยู่นะครับผมนะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับหรือนะครับผมสามารถที่โทรนะครับ call center ของธนาคารกรุงไทยเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของนะครับรูปแบบการเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของการที่ท่านทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะครับและถ้าท่านผ่านถูกไหมนะครับได้รับสิทธิ์หลังจากที่ท่านทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะได้รับเงินนะครับผมนะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ อันนี้ได้รับ เจ็ดพัน บาทนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ในส่วนของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็มีคำถามต่อว่าอ้าวแล้วเราได้รับ เจ็ดพัน บาทแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมไอ้แล้วไอ้ สองพัน บาทล่ะที่มันให้ในส่วนของการเยียวยาต่อเนื่องใช่ไหมในโควิดรอบสามเนี่ยได้อย่างไรอันนี้นะครับก็น่าสนใจถ้าเราดูนะครับในการโอนเข้าให้นะครับในการเยียวยารอบสามคือ สองพัน บาทใช่ไหมครับของกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนี้นะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่กลุ่มเหล่านี้ที่เป็นกลุ่มตกค้างเนี่ยนะฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังตรวจสอบอยู่ถูกปะนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่ความหมายคืออย่างนี้ฮะถ้าตามเว็บไซต์ที่เขาแบ่งปันเนี่ยยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถูกปะ ก็คือตรวจสอบสิทธิ์ ความหมายคือถ้าผ่านแล้วเนี่ยยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยเงินเขาให้ เจ็ดพัน บาท นะครับแต่ก็มีลุ้นต่ออีกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า ยี่สิบเอ็ด ผ่านแล้วแน่นอนว่าที่เขาเยียวยาต่อเนื่องวันที่ ยี่สิบเอ็ด อีก หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันจะเข้าพร้อมกับวันที่ ยี่สิบสอง หรือไม่อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงนะนะครับก็ยังไม่ได้เห็นข้อมูลจากกระทรวงการคลังแบ่งปันของกลุ่มนี้แต่แน่นอนครับว่าในเว็บไซต์มันระบุนะครับชัดเจนว่ากลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีการประกาศผล ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมพร้อมกับถ้าผ่านนะก็เงินเข้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เจ็ดพัน บาทนะครับนี่คือเป็นกลุ่มที่ยังตกค้างอยู่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่ตกค้างอยู่ไม่ใช่กลุ่มใหม่กลุ่มใดนะครับผมนะเออนะครับอันนี้เขาก็คือเป็นการยื่นทบทวนสิทธิ์เนื่องจากอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะในส่วนของโครงการเราชนะเนี่ยนะครับเขาขยายระยะเวลาในการใช้วงเงินดังกล่าวนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับผมนะอ่ะอันนี้เป็นการอัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับที่กลุ่มผู้ทบทวนสิทธิ์ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับและก็จะสามารถตรวจสอบผลได้นะครับวันไหนอย่างไรนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของการที่เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วเงินจะเข้าอย่างไรนะครับย้ำอีกครั้งเป็นกลุ่มผู้ที่นะครับทบทวนสิทธิ์ที่เขายังไม่ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทก่อนหน้านี้นะนะครับผมก็เป็นกลุ่มนี้แหละนะครับก็ข้อมูลตามนี้เลยทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบนะครับว่าตรวจสอบอย่างไรนะครับอย่างที่บอกถ้าท่านเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยเขาก็จะมีหน้าตานะครับอย่างนี้นะอัปเดตแล้วคือเป็นสามปุ่มท่านก็กดปุ่มสีน้ำเงินตัวนี้นะครับก็คือตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ถูกไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าตาเหมือนเดิมก็คือให้ท่านใส่นะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับชื่อจริงของท่านนามสกุลจริงของท่านวันเดือนปีให้เลือกให้ถูกนะครับนะแล้วก็ใส่นะครับตรงตามข้อมูลที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนของท่านตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดตรวจสอบสถานะนะครับแน่นอนครับเวลากดมาแล้วนะครับคนที่ได้รับสิทธิ์หรือผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับในกลุ่มผู้ทบทวนสิทธิ์นี้ก็จะขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะแบบนี้นะครับผมก็นะฮะวันที่ ยี่สิบสอง เงินก็จะเข้าให้ในบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน เจ็ดพัน บาทนี่คือเป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันและที่สำคัญ กลุ่มเหล่านี้นะครับเวลาท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยมันจะบอกว่าไม่พบข้อมูลเนื่องจากอะไรครับท่านคนละกลุ่มกันท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเวลาท่านเข้าไปมันก็จะขึ้นข้อมูลแบบนี้สิ่งที่ท่านจะตรวจสอบและนะครับเช็คได้ก็คือเมื่อกรณีที่เรานะครับตรวจสอบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ปรากฏแบบนี้ถูกไหมก็คือท่านได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับในสิ่งที่ท่านจะต้องทำต่อทีนี้หลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะเราจะตรวจสอบอย่างไรล่ะนะครับว่าเงินเข้าจริงหรือไม่นะครับถ้าสมมุติขึ้นสถานะแบบนี้นะครับตารางก็บอกชัดแล้วเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมช่วงเวลา หกโมงเช้านะครับท่านก็สามารถที่นำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปตรวจสอบได้นะครับว่าเงินเข้าจริงหรือไม่นะครับวิธีการตรวจสอบอย่างไรอ่ะมาดูกันนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับก็ให้เรานำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปที่ร้านค้านะครับที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับซึ่งทางด้านของร้านค้าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแอปถุงเงินตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของแอปถุงเงินก็สามารถที่จะตรวจสอบยอดเงินคงเหลือนะครับหรือยอดเงินที่มีหรือใช้สิทธิ์ได้ในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับว่าคงเหลือหรือใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่ โดยลักษณะวิธีการครับร้านค้าเขาก็จะเข้าไปที่แอปถุงเงินนะครับกดคำว่านะครับเมนูเราชนะในขั้นตอนที่หนึ่งตามด้วยนะครับการเลือกรูปแบบเป็นแบบบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้กับร้านค้านะครับเขาก็จะสแกนนะครับในส่วนของด้านหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของเราผ่านทางมือถือเสร็จแล้วก็จะเช็คและยืนยันรหัสนะครับประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าตรงครบถูกต้องหรือไม่นะครับเมื่อยืนยันบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับเขาก็จะเห็นยอดเงินคงเหลือที่เข้านะครับถ้าตามที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แบ่งปันไว้เนี่ยนะครับก็จะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง ถูกไหมครับ เจ็ดพัน บาทและคนที่ใช้นะครับผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นคือกลุ่มพิเศษหรือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับก็จะมียอดคงเหลือนะครับที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ เจ็ดพัน บาทตามที่นะครับแบ่งปันแบบนี้ไปอันนี้ก็เป็นลักษณะของข้อมูลที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันสำหรับกลุ่มที่ยังตกค้างและยังหลงเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้รับ เจ็ดพัน บาทนะนะครับผมก็จะเป็นภาพประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่หลายท่านทราบนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์นะครับในเรื่องของการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็ดีหรือจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังตามที่เราอัปเดตข้อมูลให้กับท่านได้เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงและอัปเดตอย่างไรข้อมูลจากกระทรวงการคลังก็จะนำมาแบ่งปันแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับว่ามีความคืบหน้านะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพื่อให้กับทุกท่านได้ติดตามและรับทราบข้อมูลที่เปลี่ยนไปอย่างใกล้ชิดและก็จะได้รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์นะครับผมได้อย่างถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ